Love Link of Love God โอ้真的好多泰国宝宝在线上
ผูกคอ
มีคนไทยอยู่บนออนไลน์เยอะมาก
อยาก
สวัสดีแม่ๆด้วยนะคะ ตอนนี้
อันนี้เริ่มยังฮะ
เริ่มแล้ว
เอาเริ่มแล้วเหรอฮะโอเค
现在开始了已经开始了
มันต้อง
งี้ปะ
มีคนบอกว่านี้หล่อมากเลย这个游戏好ทุกคนบอกว่าเกมนี้เลิศมากชอบมาก
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไง
หวงเหรอ สู้เขาลูกแหมยิ้มหวานเชียว อ่ะ
เหมือนยิ่งทำมันยิ่งพันครับ
แป๊บนึงนะ
พี่พี่โบ๊ท双才痒痒的
ขาไงขาออกได้ปะ
爱看
อีกข้างนึง
坐怀里เฮ้ย
อ่ะ ไม่ได้
เฮ้ยหรือว่าคู่นี้จะทำได้
ไม่ได้ เออ
说不定他们两个真的可以哎
ติดอยู่ดิ
ได้ไหม
肯定没办法的，因为希望他们长长久久ใช่ไหม沙发有点小我
ได้ไหม ปึ๊บ
อุช
มีแม่แม่บอกว่าโซฟาเล็กไปนะขอเตียงได้ไหม
หืม
อืมเบาหน่อยเบาเบาได้เบา线上的宝宝，你们说沙发太小了是吧？
อืม เฮ้ย
下次改床好吗？เออ
อ่ะ
นี่ละฝากแม่แม่เอ็นดูลูกชายทั้งสองด้วยนะคะ 对的
มันต้องข้ามยังไงอ่ะ
多多支持我们的โบ๊ทโอ๊ตนะ
เอ๊บ
อึบ
เออทุกคนบอกว่าชอบเกมนี้มากเลย
เอ๊บ อึ๊บเท้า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 ได้ปะ
เอ้ย กำลังโตค่ะ
อึบ
เออ
ฮึบ
อุ้ยคอมเมนต์รัวมากอ่านไม่ทัน
ต้องยังไงวะ ไม่ได้มันก็ยังติดอยู่ดีเนี่ย
加油加油！
มันไม่มีทางออกได้ใช่ไหม
对，他说是没有办法逃脱的，是吧？是的
ไม่ได้
เขาอยากให้อยู่กันไปนานๆไง
อ๋อเหรอ
อ๋อ
เออ长长久久ไง
อ๋อ
长长久久แปลว่า forever
ไว้ว่า
forever
长长久久 forever together สองเธอไม่อาจแยกจากกัน是的ขอเพิ่มเวลานะคะ
อ่ะ
线线上有人说ขอเพิ่มเวลานะคะ
แหมฝั่งฝั่งนู้นอะสนุก
ผมว่า ห้าวันนะก็ยังน่าจะยังเอาไม่ออกผมยังคิดไม่ออกเลยฮะ
อ๋อพี่พี่โบ๊ท说花五天的时间也逃不开。是的。เออ
อืม อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย ยังอยู่
ยอมแพ้ได้ไหม
他说他他要认输，不能认输，我们爱看ไม่ได้เพราะว่าทุกคนชอบเกมนี้มาก ทุกคน
ฮะ
เนี่ยรัวมากคอมเมนต์อ่านไม่ทันแล้ว分不开的
ก็ยังกลับมาเหมือนเดิม
แยกจากกันไม่ได้
เฮ้ย
เออ 真的有点热了，现在现场
อ่ะ ก็ไม่ได้อ่ะ
调一下空调，太 hot 了。也许可以请他们脱外套， <laughs> 对吧？ร้อน
แม่งมัดคอแม่ง
ร้อนเนาะ เพราะเธอคู่กัน命中注定逃不开ถูกลิขิตมาให้อยู่ด้วยกันจากกันไม่ได้
อืม
ทุก เล่นชั่วโมงหนึ่งก็ได้一个小时也可以哈这个游戏对呀本来就很难对ตีกันแล้วค่ะล่าสุดมีคนบอก绑一辈子คู่กันตลอดไป
ผูกข้อมือ ยากอ่ะ มันเอาออกได้ไหม จริงเหรอ
ช่วยด้วยเขามัดคอกันแล้ว永远在一起เล่นแบบนี้ทั้งวันเลยนะคะพ่อพ่อป้าป๋า可以เป็นคู่กรณีแล้วค่ะ
โอ้ย
เอ อ
ขาขาได้ปะ
เขาบอกว่าอย่าหยุมกันนะคะอย่าหยุมกัน
ยกขาสิ
他说你抬腿啊抬腿啊เออ哇哇哇
อันนี้
我的天ยอมแพ้แล้วเหรอ
ยอมนะ
已经认输了
ขอขอย่อมเถอะผมว่า
都出汗了
น่าจะต้องตัดครึ่งตัวเรา
ได้
他说要把它们切成两块才可以把这个绳子拿出来มันเป็นความหมายที่จะบอกว่า玩这个游戏的意思就是希望他们可以长长久。